สนับสนุนโดย
ฟังกี้ หยุดเชื้อราทันที ใช้ได้ทันใจ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ต้องฟังกี้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมพวกเราทาง YouTube แม็กซาโก้ Channel อยู่ในเวลานี้ครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของทุเรียน ทุเรียนจะดูแลยังไงให้มันมีคุณภาพ บอกเลยว่ามันมีหลายปัจจัยที่น่าสนใจ แล้วหนึ่งในนั้นเราจะมาพูดถึงครับในเรื่องของการปลูก ทราบไหมครับว่าทุเรียน1โคกเนี่ยเราจะปลูก 5 ต้น 4 ต้น 3 ต้น 2 ต้น หรือ 1 ต้นมันถึงจะเหมาะสม เราไปหาคำตอบจากท่านนี้กันดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่แดงครับ
สวัสดีครับคุณต้นน้ำครับ
ครับผม
สวัสดีครับแฟนรายการลูกทุ่งแม็กซาโก้
แม่เปิด
มีแฟนเพจแม็กซาโก้ตัวนี้ติดตามเยอะแยะหมดเลย
ครับผม บอกเลยว่าเปิดตัวก็น่าสนใจแล้วพี่กับไอ้คำว่าทุเรียน1โคกเนี่ยพูดถึงมาหน่อยดิพี่นะด้วยความที่สงสัย
<laughs> อย่างนี้ครับคุณต้นน้ำครับก็คือตรงนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
<laughs> ครับ โอ
นะครับคือทุเรียนเนี่ย1ไร่เนี่ย
้ ครับ
ปลูกได้20ต้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น1ไร่ต้องทำโคกทั้งหมด20โคก
โอ้
20โคก
ครับ
ทีนี้การทำโคกกับไม่ทำโคกแตกต่างกันยังไง
ครับ
คือทุเรียนปัญหาของเขาเนี่ยเกิดจากโรครากเน่าโคนเน่าปรากฏว่าก็มีเกษตรกรบางท่านเนี่ยเริ่มทำโคกมีนักวิชาการบางคนก็แนะนำให้ทำโคกกันพอทำโคกเนี่ยการระบายน้ำมันดี
ครับ อืม
ปรากฏว่าสามารถลดเรื่องรากเน่าโคนเน่า
ครับ
ได้ถึง 60-70% เลยทีเดียว
โอ้เกินครึ่ง
ครับเกินครึ่งเลยทีเดียวครับ
อ๋อ
ปกติถ้าเราปลูกในที่ลุ่มหรือในที่ปกติเนี่ย
ครับ
ทุเรียนก็จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าค่อนข้างเยอะ
ที่พี่แดงพูดนี่ก็แสดงว่าจากที่ไม่นิยมในเรื่องของการทำโคกแสดงว่าปัญหานี่มันเกิดอย่างต่อเนื่องแบบนี้อยู่ทุกฤดูใช่ไหมฮะ
คือปัญหามันเกิดมาตลอดปลูกไปทุเรียนพอให้ลูกเสร็จเก็บเกี่ยวเสร็จก็บางอันก็เอาไม่อยู่เจอโรครากเน่าโคนเน่าก็ต้องตายไป
อ๋อ อืม ครับ
พอทุเรียนตายก็ต้องปลูกใหม่
อือฮึ
ทีนี้พอทุเรียนตายก็มีประเด็นอยู่เพราะว่า
ครับ
ทุเรียนที่อยู่บนเนินเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตาย
อ๋อเห็นถึงความแตกต่างได้เลย
ครับไม่ค่อยตายเพราะว่าเขาระบายน้ำได้ดี
อ๋อ อ๋อ
ก็ปรากฏว่าชาวบ้านก็ จำลอ
เออๆๆครับ
งก็เอามาปั้นเนินกัน ก็บางคนก็ปั้นเนินใหญ่บางคนก็ปั้นเนินเล็ก
อือฮึ อืม
สรุปแล้วเนินใหญ่เนินเล็กมันขนาดไหนมันถึงจะเหมาะ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีก
เออๆ
มีประเด็นขึ้นมาว่า
ครับ
มันควรจะประมาณเท่าไหร่
อือฮึ
ทีนี้ก็มาตั้งคำถามกันต่อว่า
ครับ
บางคนก็ปลูก5ต้น
อืม
บางคนปลูก6ต้นต่อเนินนะ
ครับ
ได้ปริมาณมากนะครับ
อืม
บางคนก็ปลูก3ต้น
ครับ
บางคนก็ปลูก2ต้น
อือฮึ
บางคนก็ปลูกต้นเดียวดีที่สุดบางคนถ้าเขา
ครับ
บางสวนเนี่ยเขาปลูกต้นเดียว
อือฮึ
อย่างสวนของคุณเล็กเนี่ย
ครับ
ร้านบ้านเกษตรเขาปลูกต้นเดียว
อืม
ก็ได้ดี
ครับ
นะครับบางคนปลูก3ต้นก็ได้ดีเหมือนกัน
อืม
อย่างของเป๋าแหวงเนี่ยปลูก3ต้น4ต้น5ต้นเขาปลูกเลย
ครับ อ๋อ
ก็ได้ดีป๋าแสวงการเกษตรของเราเนี่ย
ครับ อือฮึ
บางคนก็ปลูก3ต้น
ครับ
บางคนก็ปลูก2ต้น
อือฮึ
เกิดประเด็นขึ้นมาว่าแล้วอันไหนมันดีที่สุด
อือๆ
มือใหม่ที่จะปลูกจะทำยังไง
ครับ
หรือถ้าเราไม่ปั้นโคกเลย
อาๆ
ได้ไหม
ครับ
ก็ได้
อืม
นะครับก็ทำได้นะครับสูตรของใครก็ของใครของใครก็ของมัน
ครับ อืม
ถามว่ามีใครผิดไหมไม่มีใครผิด
อือฮึ
มีใครถูกไหมไม่มีถูก 100% แล้วก็ไม่มีผิด 100% แต่ทำอย่างไร
ครับ อือฮึ ครับ
ทุเรียนที่ปลูก ควรจะประมาณกี่ต้น
อืม
ในความคิดของเราเองควรจะประมาณกี่ต้นจากประสบการณ์ที่เรา
ครับๆอะฮะ
ไปมาหลายๆแปลงแล้ว
ครับ
มันควรจะทำยังไงดี
อืม
อันนี้เกษตรกรมือใหม่ก็สงสัยว่า อยากจะปลูกเหมือนกันแต่จะทำยังไง
ครับ
ตรงนี้บอกได้เลยครับอยู่ที่ปัจจัย
อืม
อยู่ที่เงิน
อ๋อ
อยู่ที่เงินอยู่ที่เงินการดูแลใจใส่ก็เยอะถ้าปลูกเยอะนะครับ
ครับ ครับ อืม
สองต้องเอาเงินมาซื้อท่อนพันธุ์ต้นพันธุ์
โอ้ใช่
ต้นพันธุ์ก็ต้องหลายต้นนะ
อืม
ทุเรียนปัจจุบันก็ประมาณต้นละ100 สูงประมาณสัก
ครับ
70-80 เซนเนี่ยต้นละ100ละ
อืม
อันนี้ปลูกหลายๆต้นก็เปลืองค่าต้นพันธุ์
อืม
ยังไม่พอนะครับถ้าปลูกหลายๆต้นเนินต้องใหญ่
ครับ อืม
เนินหรือโคกที่เราจะปลูกเนี่ยต้องใหญ่
ครับ
เนินเล็กก็ไม่พอ
อะฮะ
ก็ต้องเนินใหญ่แต่ถ้าปลูกต้นเดียว
ครับ
ควรจะใช้ดินประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
ก็ต้องมาคำนวณกันเอาเริ่มจาก ต้นเดียวก่อน
ครับ
ต้นเดียวก่อนเหมาะสมที่สุดคือใช้2คันรถ
2คันรถ
6ล้อ
อะฮะ
แล้วต้องเป็นหน้าดินนะครับ
ครับ
เอาดินที่อยู่ก้นหลุมหรือดินก้นสระ
อือฮึ
มาปั้นเนินก็ไม่ดีเพราะธาตุอาหารน้อย
อืม
ต้องใช้เวลาคุณจะขุดสระคุณก็ใช้เนินดินต่างๆที่มันมีธาตุอาหารเนี่ย
ครับ
เอามา ปั้นเป็นเนิน
เออๆ
นะครับอย่าไปใช้ดินเหนียวปั้นเป็นเนินอันนั้นยิ่งไม่ดีเลย
อืม
ยิ่งกลับกลายเป็นข้อเสียซะอีก
อืม
นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายจะสรุปให้ฟังว่าควรจะปลูกกี่ต้นในทัศนะของบริษัท
อืม ครับๆๆ
นะครับอันนี้แนะนำคือปลูกต้นเดียวเป็นอย่างนี้
อืมๆ
ปลูก2ต้น
ครับ
ก็ต้องใช้สัก3 คันรถ
อ๋อตามสัดส่วนเลยใช่ไหม
ตามสัดส่วน2ต้นใช้3คันรถ
โอ้ ครับ
นะครับแล้วถ้าปลูก4ต้น
อืม
4-5 คันรถ
อืม
ดินซื้อก็ต้องเสียตังค์ซื้อนะอันนี้ดินนี่มันแพงกว่า
โอ้ ครับ
แพงกว่าต้นพันธุ์นะ
<chuckles> ครับ
ดินก็จะแพงกว่านะครับ
อืมๆ
แต่ปลูก 5-6 ต้น อันนี้ ถามว่าทางบริษัทแนะนำไหม ก็สามารถปลูกได้นะครับแต่ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมว่าไว้ยังไงอย่าให้เกิน3ต้น
ครับ อืม
ในความคิดของบริษัทเพราะว่าบางคนเขาปลูกเยอะจริงแต่เขาเอามาทาบเป็นรากเพิ่ม
ครับ อือฮึ
มาทาบที่ต้น
ครับ
เป็นการเสริมราก
อ๋อ
นะครับปลูกเยอะๆใช่ว่าจะได้ผลผลิตเยอะนะครับ
ครับ
ปลูกเยอะเนี่ยข้อดีก็มี
อือฮึ
คือจำนวนรากมันเยอะ
ครับ
เวลาตายแต่เอาออกทีละต้นได้
อ๋อชดเชยกันได้
มันยังมีเหลืออยู่ชดเชยได้ยังเหลืออยู่
อ๋อๆๆครับ
ทีนี้มันจะมาสูสีกันว่าปลูก1ต้น2ต้น3ต้น
อืม
อันไหนดีสุด
อืม
อยู่ที่วิธีการละ
ครับ
แต่ถ้าถามผมถามในแนวคิดของบริษัทที่ไปพบเจอกันมาเนี่ย
อือฮึ ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่อย่าเกิน3ต้น
อืม
นะ3ต้นปลูกได้ไหมได้
ครับ
3ต้นกับ1ต้นถามว่าผลผลิตอันไหนมากกว่ากัน
อือๆๆ
ต้องมาดูอันนี้ละ
ครับ
นะครับ ผมว่า3ต้นจะให้ผลผลิตมากกว่า1ต้นเล็กน้อยเท่านั้น
อืม
เพราะ1ต้นเนี่ยเวลาเขาเกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
กิ่งก้านสาขาของเขาเนี่ยแผ่ขยายได้ใหญ่มาก
อืม
นะครับแต่3ต้น พอปลูกมาปั๊บเนี่ย กิ่งก้านสาขาจะชนกันละ
ครับ
เรือนในของเขาเนี่ยการออกดอกจะน้อย
อืม
ลูกจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร
ครับ
นะครับแล้วก็แดดเวลาส่องเข้ามาที่ต้น
อือฮึ
ในทรงพุ่มต่างๆเนี่ยก็
ครับ
น้อยกว่า1ต้น
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นน่ะโอกาสที่จะ มีเชื้อไฟทอปเทอร่าติดเข้าไปเชื้อราดำอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ทุเรียนเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไม่ดีเท่า1ต้น
ครับ
นะครับแต่ในความคิดเห็นของที่ผมไปดูมานะดีที่สุดคือ2ต้น
อือฮึ ครับ
เพราะว่าถ้า ตายต้นหนึ่ง
อือฮึ
ก็ยังเหลืออีกต้นหนึ่ง
อือฮึ
เพราะฉะนั้น เมื่อเราปั้นโคนเพื่อหลบหลีก การที่จะทำทุเรียนไม่ให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่า
อืม
ปัจจุบัน
ครับ
ภาคตะวันออกเกือบทั้งภาคนะครับ
อืม
คนที่ปลูกใหม่ปั้นเนินเกือบหมดแล้ว
อืม
ถามว่าไม่ปั้นได้ไหมได้
ครับ
ถามว่าดีไหมอยู่ที่การดูแลถ้าดูแลดีต้นก็ไม่ตายแต่ถ้าการปั้นเนินสรุปแล้วก็คือว่า
อืมๆ ครับ
มันสามารถช่วยลด การเกิดราก โรครากเน่าโคนเน่าได้
อืม
ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวแล้วครับ
ครับๆ
60-70% เลยทีเดียว
อ
นะครับ
ื
เพราะฉะนั้นการใช้สารเคมีก็จะลดลง
ม ครับ
การใช้ยากำจัดเชื้อราก็จะลดลง
การดูแลก็ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
อืม
แล้วเวลาให้ลูกดกๆเนี่ยพอลูกดกๆพอเราเก็บเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่โรคเชื้อรากเน่าโคนเน่าโรคไฟทอปธอราเขาจะเข้าสู่ต้นทุเรียนได้ง่าย
ครับ อ๋อ
โดยทุเรียนที่ทำสารโดยตรงเช่นใช้สารแพคโควิโซน
ครับ
มากเกินไป
อืมๆ
โอกาสที่โรครากเน่าโคนเน่าจะเข้าไปโจมตีเนี่ย
อืม
มีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยครับคุณต้นน้ำ
อ๋อ นะนี่มันก็เป็นเหตุและผลนะครับนะ
ครับ แต่ว่าอย่าไปตระหนักตรงนั้นมากเกินไประหว่างว่า3ต้น5ต้นอยู่ที่การดูแลครับ
อ๋อครับ
บางคนทำ3ต้นดีกว่าปลูก1ต้น
อืม
บางคนทำ2ต้นดีกว่าปลูก1ต้นกับทำ3ต้นซะอีก อยู่ที่การให้อาหารเสริมสะสมอาหารเพียงพอไหมต้นสมบูรณ์ขนาดไหน
อืม ครับ อืม
แดดส่องถึงโคนไหม
ครับ
ส่องถึงต้นไหม
อืม
นะครับส่วนเรือนในเนี่ยถามว่าออกดอกไหมก็ออกดอกเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ชาวสวนเนี่ยเวลาตัดแต่งกิ่งเนี่ย
ครับ อือฮึ
ถ้าปลูก3ต้นเรือนในเขาจะตัดออก
อืม
กิ่งที่เป็นเรือนในจะตัดออก
ครับ
ก็จะเหลือกิ่งชี้อยู่ข้างนอก
เออๆๆ
เพื่อให้ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่
อืม
ข้อดีของการปลูกทุเรียนหลายๆต้น
ครับ
คือมีข้อดีเขาต้านทานแรงลมครับ
อืม
เพราะเขามีรากอยู่3รากหรือว่า2ราก
ครับ
อย่างน้อยก็เอาเชือกผูกกันไว้
อืม
ลมมาเนี่ยเขายังปะทะแรงลมได้ดีกว่าทุเรียน1ต้น นะครับเพราะทุเรียนต้นมีแค่1ราก
อืมๆ
มีรากแก้วอยู่1ราก
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นทุเรียน2ต้นก็มีรากอยู่2 ราก
สองราก
ก็ทนกว่า
อืม
ถ้ามี3รากก็ทนกว่า
อืม
นะครับอันนี้ข้อดีในการทานแรงลม
ครับ
โดยทุเรียนเฉพาะบนเขา บางครั้งทำไมบนเขาต้องปั้นโคกเหมือนกัน
อืม
ผมก็แปลกใจ
ครับ
ทั้งที่เป็นที่เนินนะครับก็ยังต้องปั้นโคกเพราะว่าเวลาน้ำมันหลากมาเนี่ย
อืม ครับ
รากมันเอาไม่อยู่ นะครับ
อ๋อๆๆๆครับ
รากก็มีบางทีชื้นแฉะมันเป็นที่ราบลุ่มบางทีตรงไหนที่ปั้นเนินแล้วบางอันนี่มันเป็นลุ่ม
อือฮึ มันก็ถูกเซาะได้ง่ายๆเออ
ถูกซ้อได้ง่ายแล้วก็น้ำก็ขังได้ เมื่อขังได้ก็เกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ง่าย
อ๋อ ครับ
เพราะว่าโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยไม่มีทางที่จะหมดไปจากต้นทุเรียนนะครับ
อืม
ไม่มีทางที่จะหมดไปจากดินคุณจะใช้สารเคมียาฆ่าเชื้อราตัวไหนที่เก่งที่สุดยังไงก็แล้วแต่
ครับ อืม
ไม่สามารถกำจัดได้ทั้งหมด
อืม
เพราะว่าเชื้อตายจริงแต่เชื้อบางตัวยังมีชีวิตอยู่ในดิน
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สารที่กำจัดเชื้อ
ครับ
ไฟทอปธาราเนี่ยก็มีหลายตระกูลด้วยกันไม่ว่าจะเป็น
อืม
เพทาเล็กซิลต้องใช้อยู่แล้วแล้วฟอสเอทิลอะไรพวกนี้ต้องมันเป็นกำจัดราชั้นต่ำทั้งนั้น
ครับ อืม
นะครับก็ต้องใช้กันอยู่ประจำ
ครับ
พวกที่เป็น ของเป็นปุ๋ยแล้วมาทำเป็นเชื้อราก็ต้องใช้
อืม
นะครับที่ลงท้ายด้วยฟอสทั้งหลายแหละ
ครับ
ที่มีขายในท้องตลาดนะครับ
อาเออๆๆครับ
แม้กระทั่งตัวฟังกี้ของบริษัทแม็กซาโกเองซึ่งสามารถกำจัดเชื้อราชั้นต่ำได้
อืม
กำจัดเชื้อราชั้นสูงได้และกำจัดเชื้อแบคทีเรียไวรัสได้
ครับ
ฟังกี้ของแม็กซาโกเอง
อืม
ก็กำจัดได้ดีเช่นกัน
ครับ
แต่วิธีการใช้ให้ใช้ฟังกี้ร่วมกับยาชนิดอื่นๆ
อืม
เพราะว่านอกจากเชื้อราชั้นต่ำแล้วยังมีเชื้อราชั้นสูงเชื้อราชั้นกลางอยู่ยังไม่พอยังมีพวกเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย
ครับ อ๋อ
ที่อยู่ในดินที่เป็นพิษกับพืช
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ใช้ยากำจัดโรครากเน่าโคนเน่าควรจะมี ฟังกี้ของบริษัทแม็กซาโกของเรา
อืม
ผสมร่วมด้วย
อืม
นะครับ ส่วนการปลูกทุเรียนกลัวจะไม่ออกดอก
ครับ
ไม่เป็นไรถ้าท่านสะสมอาหารเพียงพอ นะครับแล้วไม่ออกดอกฝนตกบ้างอะไรบ้างการออกดอกก็จะช้าไปอะไรต่างๆกลัวว่าจะไม่ออกดอกก็ใช้แม็กวันของแม็กซาโก
อืม ครับ
ฉีดที่ใต้ท้องกิ่ง
อืม
ลดกระบวนการสะสมอาหารลดกระบวนการ relation ของต้น
อืม
เพื่อให้ออกดอกรับรองดอกเต็มต้น
ครับ
นะครับเราก็สามารถตัดแต่งดอก
อืม
เพื่อให้เกิดระยะห่าง
อืม
ให้มันสวยงาม
อืม
ทุเรียนควรจะไว้ดอกเป็นระยะระยะห่างกันประมาณ 1-2 ฟุต
ครับ
แล้วแต่ความดกถี่ต่างๆนะครับควรจะเว้นระยะ
อือฮึ อืม
จนถึงปลายกิ่ง
ครับ
แต่ที่ภาคอีสานเนี่ยเขาจะไว้ที่โคนกิ่ง
อืม
พอไว้ที่โคนกิ่งอายุการเก็บเกี่ยวเขาก็จะยาว
อ๋อ
จาก 120วันหลังดอกบานอาจจะเป็น130วัน
ครับ
140วันจนถึง150วันถ้ามีปริมาณน้ำที่สูง
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นทุเรียนทางภาคตะวันออกเนี่ยเขาจะไว้ถึงปลายกิ่งเลย
อืม
เขาจะเริ่มเก็บที่ปลายกิ่งก่อน
อือฮึ
อายุของเขาคือ115วันหรือ 110วันแล้วสถานการณ์ถ้าเป็นแถวจังหวัดตราดแถวอ่าวช่อแถวชายทะเลเขาเรียกทุเรียนชายทะเลนะครับ
ครับ อาๆ ครับ อืม
บางครั้งเนี่ย90วันถึง95วันหลังดอกบานก็สามารถเก็บเกี่ยวได้
อ
เนื้อสวยแล้วแก่ด้วยนะครับ
ืม อืมๆๆ
แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปที่ห่างจากชายทะเลก็จะประมาณ120วันถึง 115วันแต่ถ้าเรามีการบำรุงรักษาที่ดีดูแลเนื้อต่างๆที่ดีให้ความหวานให้ความสุกแก่ที่ดีก็สะสมอาหารที่ดีอาจจะเหลือแค่110วันหรือ105วันครับคุณต้นน้ำอันนี้คือเล่าสู่มือใหม่
ครับ อื มนะฮะแหม ครับ
ให้เข้าใจบางทีมือใหม่ไม่เข้าใจ
อืมๆๆอะฮะ
นะครับแต่ถ้ามือเซียนเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสวนเขาต้องเก็บกี่วัน
อ๋อนะ
นะครับ แล้วก็ทุเรียนอย่าไปอัดน้ำเยอะนะครับช่วงจังหวะที่จะต้องเก็บเกี่ยวขาย
ครับ
ถ้าอัดน้ำเยอะเนี่ย ก็ปริมาณของเขาเรียกว่าน้ำหนักมันได้จริง
อืม
แต่ว่าคนทำลงส่งต่างประเทศเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
นะครับเช่นพอตัดมาปั๊บเนี่ยพอเราจะใช้สารที่ทาหูคั่วเขาเนี่ยเพื่อให้เกิดสุกแก่พร้อมกันเนี่ย
อือฮึ ครับ
น้ำมันพุ่งออกมา
อ๋อ
แล้วก็ไอยาที่เราไปป้ายคั่วเนี่ย
ครับ
มันก็ตกไปสู่ที่โคนลูก
อือฮึ
เพราะโคนลูกมันก็เป็นสีเหลืองสีไม่เสมอกัน
อ๋อ
ควรจะให้น้ำแบบปกติแต่อย่าอัดน้ำเยอะ
อืม ครับ
ถ้าอัดน้ำเยอะเนี่ยก็บางทีก็ เขาก็จะต่อรองเราราคาให้ราคาที่ถูกหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่ปกติก็ราคาปกตินะครับ
อืม อืมอืมๆ ครับ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับช่วง
ครับ
ถ้าทุเรียนออกก่อนเขาแย่งกันก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ทุเรียนที่ปกตินี้ก็ใช้ให้น้ำแบบปกติกันแล้วกันนะครับแล้วก็ดูแลทุเรียนเรื่องของ
ๆครับ
ผิวให้ดีนะครับผิวต้องสะอาดอย่ามีเชื้อราใช้ฟังกี้ของแม็กซาโกฉีดพ่นทุกครั้งเมื่อฉีดยาฆ่าแมลง
อืม ครับ อืม
นะครับก็จะทำให้ผิวทุเรียนท่านสวยงาม
ครับ
นะครับแล้วก็ยาฆ่าแมลงก็ต้องใช้ มันไม่มีทุเรียนที่ส่งออกไปต่างประเทศที่เป็นอินทรีย์ 100% ไม่มียกเว้นทุเรียนที่รับประทานในประเทศอาจจะมีบ้าง
อืม ครับผม
แต่ไม่เยอะนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้สรุปก็คือ
อืม อืม
คุณจะปลูก1ต้น 2ต้นหรือ3ต้นก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ควรจะปลูกมากกว่านี้แล้วแต่
ครับ อืม
เนินด้วยว่าเราจะใช้ดินมากน้อยขนาดไหนตามที่เราได้พูดไว้ข้างต้นแล้ว
อืม
ถ้า1ต้น ใช้2คันรถ6ล้อปกติเนี่ยพอละ1เนิน
อืม ครับ
ถ้า2ต้น ใช้สัก3คัน
อืม
ถ้า3ต้นใช้สัก4คัน
ครับ
นะครับห่างกันอย่างละเมตรก็ได้
อืม
หรือ2เมตรก็ได้
อืม
ต่อต้น
อือฮึ
นะครับก็ปลูกเยอะ ต่อหลุมก็ผลผลิตก็จะเยอะขึ้นมาบ้างแต่ก็จะเปลืองเรื่องของ
ครับ
หัวสปริงเกอร์
อืม
ท่อน้ำเอสลอนจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับเออ
ก็เป็นแบบนี้ครับคุณต้นน้ำ
อืม
ก็ไม่มีใครผิดใครถูกจะปลูก2ต้น1ต้นหรือ3ต้นอันนี้ไม่ผิดอยู่ที่การเราดีไซน์นะครับก็ให้พวกเรา
อืม ครับ อืม
มือใหม่หัดขับทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไปพิจารณาเอา
ครับ
แล้วปลูกมามีปัญหาก็อย่าลืมโทรมาที่แม็กซาโก้นะครับ
อืม
084 ตอง3 7ตอง3 084 333 7333 อันนี้เบอร์ของนักวิชาการปรึกษาฟรีไม่มีเสียตังค์นะครับคุณต้นน้ำ
ครับ อืม ครับผมมาบอกเลยนะครับว่าได้ทราบนะครับถึงทั้งเทคนิคนะฮะแล้วก็ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าการปลูกทุเรียน1โคกเนี่ยควรจะปลูกกี่ต้น1ต้น2ต้นหรือว่า3ต้นดีอย่างที่พี่แดงได้แนะนำแล้วแต่ความเหมาะสมพยายามดีไซน์เอาเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายต่อหลายปัจจัยโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเอง ยังไงเช่นนะครับฝากติดตามเรื่องราวด้านการเกษตรที่น่าสนใจจากพวกเราได้เป็นประจำที่ YouTube แม็กซาโก้ Channel แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่คุณจะได้ติดตามเรื่องราวตอนใหม่ๆก่อนใครนั่นเอง และสำหรับวันนี้บอกเลยนะครับว่าเรื่องราวที่น่าสนใจต้องขอบคุณทั้งคุณผู้ชมที่ติดตาม และก็ต้องขอบคุณพี่แดงด้วยที่มาร่วมพูดคุยนะครับสำหรับเรื่องราวในครั้งหน้าจะน่าสนใจและก็น่าติดตามยังไงกลับมาเจอกับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ครับ ครับ
เวลาของเราครั้งนี้หมดลงแล้วนะครับพี่แดงครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม